โอ้โหเบอร์เจ็ดเบอร์แปด เต็มสูบผู้ชมชุดเนี้ย ก็วัดอินเนี่ย อ่า เอาละ
สุดยอดสวยทุกลูกใช่ไหมคะสุดยอดหลวงพ่อกำไรนะคะ
มาครับผู้ชม
วิ
ต่อไปเป็นการแข่งขันตะกร้อบ่วงนะครับรอบชิงชนะเลิศประเภทขอไข่
ยังไม่ได้ยังไม่เสร็จ เรียกว่าอ่านแล้ว
สำหรับชุดนี้นะครับทำคะแนนมาอยู่อันดับที่หนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยสิบห้าแต้มตัดทิ้งนะครับ ก็เริ่มที่ศูนย์ศูนย์
ศิษย์วัดอินทารามค่ะ
ในนามของทีมศิษย์วัดอินทรามนะครับหมาย
สุดยอดหลวงพ่อกำไรนะคะสุดยอดค่ะ
เลข สิบนะครับคุณสลันวงศ์เจริญ หมายเลขเจ็ดสิบโทประวิตรอวยสวัสดิ์ ผู้เล่นหมายเลขหนึ่งคุณกรกฎวงศ์วิชา
อินทารามน้อยใจนะคะ
ผู้เล่นหมายเลขแปดจ่าสิบเอกวโรธรจอมสร้อยวายสวยผู้ชมคนเนี่ยหมายเลขเก้า
โอ้ดีค่ะ
กิติคุณอวยสวัสดิ์ ผู้เล่นหมายเลขหกแตงนะจ๊ะอ่ะวอร์มนะครับ สองนาที เอาละ จับตาดูชุดนี้ดีผู้ชมไม่มีไฟ การเต็มที่นะการนะ วันนี้แชมป์รับไปเลย เอาวอร์มสองนาที ไปดูละชุดนี้ เปิดแปดหลังบวง สีเด็ดดูแล้วอ่าวอร์มไปก่อนวอร์มไปก่อนสองนาที รอบชิงชนะเลิศคณะสุดท้าย สูสีผู้ชม
อยากกิน
เบอร์สิบนี่โอ้โหถ้าเบอร์สิบเข้ามานี่ผมบอกเลยนะชุดเมื่อกี้อยู่ไม่ได้ เบอร์สิบนี่ครบเครื่อง หัวไหล่ข้างโค้งมะนาวไฟเข่าหลังบ่วงเลยเนี่ยเบอร์สิบเนี่ย อ่า ซ้อมหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่เห็นตัวแล้วไปได้ผู้ชม กูว่าเตะไปเตะมาบวยก็ให้ได้การนะ
ตอนนี้นะคะศิษย์วราภรณ์หรือว่าศิษย์หลวงพ่อกำไรนะคะ
บอกไปก่อนผู้ชม
ทำคะแนนอยู่อันดับหนึ่ง
พรุ่งนี้สี่คณะ
หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบคะแนน
คณะแรกนะครับตัวแทนเพชรบุรีผู้ชมเพชรพร้อมมิตรประเภทกอนะครับพรุ่งนี้
อันดับสองสุวัสดิ์ก่อสร้างหนึ่งพันเก้าสิบ
รวมมาเป็นทัพบก
อันดับสามนนทบุรี
คณะสองนะครับ
เก้าร้อยยี่สิบห้าคะแนน
พาณิชการธนบุรีรวมมาเป็น นี่นะครับกรุงเทพ การอากาศกับการท่าเรือผู้ชมในโอมนำทีมพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ พรุ่งนี้ประเภทกอพลาดไม่ได้นะคะ
พิทยาพลอยเจริญ คณะสามนะครับสโมสรราชนาวีชลบุรีเคหมูใหญ่ ตัวแทนชลบุรีนะครับเพิ่งแชมป์ตะกร้อสูงอายุมาหมาดๆแล้วก็คณะสุดท้ายนะครับวันพรุ่งนี้ตัวแทนของจังหวัดนครปฐมนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นครปฐมพรุ่งนี้คณะสุดท้าย มาดูมาชมนะครับว่าใครจะได้แชมป์อ่า สูสีละ สี่คนนี้ก็ไปได้นะกันนะรอบชิงชนะเลิศอ่ะจับลูกครับจะไม่เป็นการเสียเวลาผู้ชม รับถ้วยวันพรุ่งนี้ทั้งสามประเภท หนึ่งถึงห้า วัดหอมเกตพุทธมณฑลสายเจ็ดกลางเมืองย้อนกลับไปวัดท่าในนะครับหลังวัดบางแก้ว แต่เป็นสักครั้งครับเริ่ม ทำการแข่งขัน สิบคะแนนครับหัวไปเจ็ดเอาละ รักใครชอบใครผู้ชม เชียร์กรุงเทพชุดนี้ถ้าเชียร์นครปฐมก็ชุดเมื่อกี้ครับผู้ชม เอาละไม่ยากไม่ยาก กับกับเกมให้ดีนะการ
พรุ่งนี้เริ่ม
หมุนได้เลย
พรุ่งนี้เริ่มกี่โมง
กับหลวงพ่อกำไร วันพรุ่งนี้เริ่มประมาณหนึ่งทุ่มตรง
หนึ่งทุ่มค่ะ
รอบชิงชนะเลิศ สิบคะแนนครับหัวเบอร์หนึ่งเนี่ยชุดนี้ผู้ชม ธรรมดาก็ไม่ธรรมดาอยู่นะชุดนี้นะ โอ้โหสิบคะแนนครับเบอร์หนึ่งเขาก็ทำมาพันสามนะผู้ชมเออตัวอย่างนี้ล่ะดูเอา
สวัสดีคุณชัยพรพ่วงเขียวนะคะ
ฟ้า สิบ หาวัดการได้แต้มผู้ได้หมายเจ็ดเสียโก้วัดอินผู้ชมโอ้แชมป์ถ้วยใหญ่อยู่นะพี่โก้นะวัดไรขิงนะ อ่า ขยับมา แต่กับไปเจ็ด สิบ หาวัดตั้ง มาได้มาได้ยังเชื่อฝีมือผู้ชมเบอร์เจ็ดมา สวยละสิบคะแนนครับเบอร์หนึ่งเก็บท่ารับยากง่ายๆสลับสับเปลี่ยนครับไป หัวเบอร์หนึ่ง
เมื่อกี้เต็ม
ลายหัวเต็มม้อยใช่ไหมหัวเบอร์หนึ่งเต็ม เอาละโอ้เราไว้แชมป์ไว้ สิจ๊ะ ตาได้นะตานะแม่คู่กับบางมุดเบอร์สิบวันนี้เนี่ยเบอร์สิบเทียบห้าเยอะผู้ชมถ้าเข้ามาแล้วมันงามไส้ละสิบคะแนนเบอร์หนึ่ง ผู้ชมคิดว่าทันไหมอ่ะ เนี่ยพันสามเนี่ย เศษเศษเนี่ย ไหล ไม่มีไฟนี่อยู่ที่จังหวะเว้ยถ้าไม่มีลมมาสูสีผู้ชมถ้ามีลมผมว่าเป็นรองถ้าฟังคิดผมนะอ่า สี่ตัวหลัก สวยครับเอาละแปดสิบ ข้ามกลับไปอัพต้า สวย โค้งยี่สิบถ้าหัวไหลหลุดไปเร็วต้าจบข่าวนะต้านะ ถ้าเบอร์ เบอร์แปดถ้าหัวไหลเร็วจบผมบอกให้ เอาละตั้งลูกตีนไม่ต้องพูดเบอร์แปดเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ไหล เอาละสิบตั้ง
สวัสดีคุณอัฟนาวนะคะ
ไหล โอ้โหไอ้ตาเว้ย เวลาผ่านไปนิดเดียวครับสองนาทีกับสิบห้าวิ ไหล ได้ประกันไว้ ดูเบอร์เจ็ดผู้ชมคุมเกมนะ อีกสิบ ไหลสิบห้าแต้มดูเรื่อยๆดูเรื่อยๆครับสุดท้าย กันไปในรอบชิงชนะเลิศผมก็ยังมองว่าสูสีผู้ชม อ่าอ่ะสิบห้าแต้ม
ไม่ทราบค่ะ
ลงนิ่งผู้ชมเหมือนกัน
แอดมินก็ไม่รู้
สองกับสามนี่พอกัน
ไม่ทราบไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
เอาละตั้งแดงอึ๊บ ไหลกัน
แอดมินเพิ่งมารู้จัก
เอาละแปดตั้ง
เพิ่งมารู้จักเหมือนกันค่ะ
ไม่มีพี่ไม่มีน้องลงสนามแล้วนะ
แต่ดีค่ะช่วยกันเผยแพร่นะคะอนุรักษ์กีฬาไทยๆนะคะ
พัน ต้องมาหลักพัน เอาละตั้ง หมาบวง โอ้โหยุ่งเว้ย เอาละเก้า
เรียงสวัสดีค่ะ
เสร็จเว้ยเสร็จเว้ย โอ้
วินัยสวัสดีค่ะ
สบาย อ่า
ตอนนี้หนึ่งร้อยคะแนน
มองเบอร์สิบออกสเต็ปไว้ยากเว้ย
สวัสดีค่ะคุณสุชาติสวยบำรุงนะคะ
อ่า ขยับ การเว้ยสิบคะแนนเบอร์เจ็ด ได้แต้มสิบโทประวิตร หวยสวัสดิ์ สวย ไล่กันไป ช้าไว้ช้าไว้เด็กๆทั้งนั้นผู้ชมชุดนี้ เอาแบบตั้งไว้ จุดสุดท้ายแล้วจุดสุดท้ายแล้วเก๊กฮวยผู้ชมอากาศร้อนๆเหลืองเหลืองแบบนี้เอาไหมเอาไหมเอออ่ะ ร้อยสิบ
ไม่ได้ค่ะ
ประมาณสามนาทีครึ่ง
ลงแล้วลงอีก
ร้อยสิบแต้ม
ลงแล้วลงอีกไม่ได้ค่ะ
โอ้ต้าได้เยอะนะต้านะแต่ประคองไว้
ใช่ค่ะพี่หน่อยมีลูกเดียวค่ะ
การต้องแปดร้อยอากาศแปดร้อยพอได้
พี่หน่อยมีลูกยอดลูกเดียวค่ะคุณปีดา
ไหลโอ้โห ไหลสิบห้า ไม่น่ารอด
สวัสดีคุณวิวัฒน์นะคะทีรัตน์
สวย ค่อยๆ
ธนพาสนะคะ
อึ๊บ ข้ามกันนะ
ตอนนี้ร้อยร้อยยี่สิบห้าคะแนน
ขาดไปหนึ่งผู้ชม ไอโอมหนีกลับบ้านไปแล้วเยี่ยม
คุณแอนสวัสดีค่ะ
เอาละการเลยอยู่ที่เรานี่แหละ
เมื่อกี้เหรอคะ
ทันหรือไม่ทันสิบคะแนน
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ไม่ใช่
เจ็ดตั้ง
พี่หนิงลง
กองทัพบกหลายคนชุดนี้
พี่หนิงลงเบอร์แปดคณะวราพรค่ะ
เบอร์เจ็ดเบอร์แปด ไหลสิบห้าคะแนนให้ชุดนี้ได้ ตั้งสมาธินิดหนึ่งผู้ชมเบอร์แปดเอาละตั้งเป็น
เชียร์การเหรอฟาฮัท
สามสิบ ตัวละเว้ยสิบคะแนนเบอร์สิบมาแล้วเข้าเรื่อยๆหวยสิบ
ลูกอะไรเมื่อกี้
หมาบวงเอาไว้ ไม่ทอดไม่ทอด ไหนลองไล่ดูที่จะทันไหม
โก
หลวงพ่อกำไรทำไว้ เบอร์เก้ายังไงเบอร์เก้าไว้
ฟาฮัทมาปวดอีกแล้ว
ได้นะร้อยห้าสิบเดี๋ยวพรุ่งนี้ฟาฮัดมาไก่โอมก็จะ ไล่สิบห้าคะแนนครับเบอร์หนึ่งโอ้โหไล่ชัดผู้ชมเบอร์หนึ่งนะ
เต็มเต็มเต็ม
ไล่เต็มแชมป์เปลี่ยนท่าไปไว้น้อง
อีฟาฮัท
เออหมาบวง
มาป่วนอีกแล้ว
สูสีสิบห้าแต้มแม่จับตาดูเบอร์เจ็ดผู้ชมดาวรุ่งดวงใหม่ของวงการตะกร้อเนี่ยเนี่ย สิบคะแนนครับ
หัวเต็ม
สุดยอดผู้ชมหัวเต็มจากสโมสรกองทัพบกหมายเลขเจ็ดไล่สิบห้า เอาละร้อยเก้าสิบ เยี่ยม
ฟาฮัท
ตาไว้ตาไว้
ออกไปซื้อหมูย่างกินก่อนไป
ไล่ สิบห้า ไม่รอดลูกนี้ หมาบวงส่งพระเอกผู้ชมโค้ง ครบเครื่องเบอร์เจ็ดผู้ชมสอบเสิร์ฟเยี่ยม ไล่ เรียบร้อยครับเบอร์แปดเอาละมาแล้วมาแล้วใครจะแชมป์พี่โก้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันฟาฮัทเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
จะโก้ลูกเปียก อ่าออกใคร
ฟาฮัทนะคะวิสรุต
ออกใคร
ศรีสวัสดิ์
ไม่อมหนีกลับบ้านนะพี่โก้นะ
นักกีฬาทีมชาติไทยอีกหนึ่งท่านนะคะ
ไม่งั้นสนุกผมบอกให้
ที่กำลังที่กำลังป่วนอยู่ในเฟซเนี่ยค่ะ
ชุดนี้ หมาบวง
ที่กำลังป่วนอยู่ในไลฟ์สด
ลอยไว้ ลอยไว้ แต่หนึ่ง
สองศูนย์ห้านะคะคะแนนตอนนี้
หาไว้ช้าไว้สิบคะแนนครับเบอร์สิบ
เต็ม
จับตาดูดีนะผู้ชมเข้าแบบนี้หัวเต็ม เปลี่ยนท่าไว้มามุดสิบห้า ไม่ตกเลยผู้ชมเห็นไหมนี่ดูดู
สวัสดีคุณอธิพันธ์นะคะ
หาไว้เจ็ดตั้ง แปลกันไปหนึ่งโอ้โหคู่ใครคู่มันเลยผู้ชมโค้งยี่สิบ ไหล แม่ ถือว่าสุดยอดนะเด็กๆหนุ่มๆทั้งนั้นเลยชุดนี้ เก้าใบสามร้อย มาเลย ว่าไงรถแตงนะจ๊ะเออสองหนึ่งห้าการจับการจับ ลูตอนนี้หกนาทีเศษหกรอบครึ่ง
สวัสดีครับโอม
หมาบวง ได้ไว้ได้ไว้กัน
โอมลำพูน
มันอยู่ที่สตาร์ทนี่แหละ
โอมลำพูน
เออขยับ
ไม่ต้องพูด
ไหลกลับไปสิบห้าโอมลำพูนเข้ามาดูด้วย
สวัสดีค่ะพี่เสวีผู้ไพโรจน์สวัสดีค่ะ
เข้ามาดูในไลฟ์ด้วยนะ สวัสดีครับอ่าสิบเอก นพคุณปัญญาแดงหนีกลับบ้านไปแล้ว อ่า เอาไว้ตาเว้ย
สวัสดีนะคะคุณทองสุขนะคะ
เตะให้ได้แชมป์ไปเลยต้าแล้วไปคุยได้
สองหนึ่งห้า
ไม่มีมึงกูก็แชมป์สองร้อยสิบห้า สวยละ เอาไว้สิบคะแนนโอ้โหนี่เคยเข้ามาเลยเนี่ย เออ เฮ้ย ถามไว้ แม่ผมชอบตอนเข้าตอนมันแลกเพลงนี่แหละเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหของดีนี่หว่าเออ ตั้งไว้ ไหล
โอมงั้น
โอ้โห
โอมไปนอนก่อนเลย
โอ้โห
ไม่น่าจะได้ดูอ่ะ
ตาดูเว้ย เออ โอ้โหสุดยอด ที่กูมองว่าเบอร์เก้าไม่ดีกลายไปดีฝ่าเบอร์เก้าอีก โอ้โห เอาละตั้ง ทีเด็ดเลยผู้ชม สองร้อยสามสิบห้าโอ้เล่นเอาต้าอายเลยโอ้โหเอาต้าเว้ย โดนหัวนั่นก็ไปสองดอกยุ่งเลย ไหล ช้าไป
อาจารย์
เฮ้ยไอ้ต้ามึงดูมึงดูน้องมันเล่นเองเห็นป่ะไอ้เบอร์หกมึงช่วยบอกว่าทำยังไงย่อยังไงโอ้โห
ไม่กล้าเล่นเลย
ไอ้เบอร์หกบอกเฮียกูเข้าไปได้ไงวะสองลูก ธรรมดาไม่เคยเข้าเลย โอ้โหกูมา มากับพวกมึงเฉยๆสึกเรียกกูลงดูสิรองเท้าเพิ่งซื้อในวัดเมื่อกี้ด้วยยังใส่นันยางจ๋าเลยถามจริงนะรองเท้ามึงปะไม่น่าใช่โอ้โหแม่งตีนเบอร์สามสี่ใส่เท้าเบอร์สี่สิบห้าเลย โอ้โหชักยับไว้ข้างห่วงเยี่ยม หมาบวงโอ้โห ช้าช้ารองเท้ามึงได้เบอร์หกใส่ยันตลอดชีวิตกูว่ายังไม่เต็มเลย สองสามห้า โอ้แล้วชื่อดีด้วยนะแตงนะจ๊ะ นี่นี่แตงนะจ๊ะ โอ้โหเฮียไม่บอดด้วยถือว่าเก่ง ข้ามต่อไปอีกโอ้โหแล้วนายตั้มมึนเลยวันนี้สองสามห้า เออ ค่อยๆ โอ้โหผู้ชมเฉลยครับหมายเลขหก มาเดินเที่ยวงานครับรู้จักเลยเรียกลงไปตัวมันขาด เออวันนี้ถ้ามึงได้แชมป์ในเบอร์หกซองมึงเอาไป
แปดเหรอ
ทั้งซองเลย เออถ้วยให้พี่โก้เขาแล้วเดี๋ยวจะแถมของชำร่วยให้มึงอีกหนึ่งชิ้น
ฟาฮัด
หัวหน้าทีม อ่าวันนี้นะ
ฟาฮัดแกติดขนมไว้ด้วยนะ
สองร้อยห้าสิบ
นี่ต้องเอาขนมมาด้วยนะ
พี่โก้เดี๋ยวขอของชำร่วยชิ้นนะให้เบอร์หกที ขายอะไรที่ที่ร้านขายอะไรขายโลงใช่ไหมเออให้ไปใบหนึ่งไม่ต้องเก็บตังค์โอ้โหเว้ยเฮ้ย ชัดช้าไหมแม่เบอร์หกนี่พี่เคหมูหยองเห็นนี่ตาเป็นมันเลย จะเอาเข้าทีมไม่ได้ สวยครับผู้ชมเฮ้ย ตามึงไม่อายน้องมั้งเหรอวะ โอ้โหช้าช้าใครใคร เออเอาแล้วเว้ย สองร้อยห้าสิบ ประมาณสิบรอบผ่าน พับเพียบวงมือ ได้ไว้ได้ไว้กัน สิบนาทีสองหกห้า หลักพันเหมือนกัน หมาบวงกรกฎ ลายสิบห้า หมาบวงดี ลายกัน โค้งตาไว้
อ๋อ
ตาไว้ สิบคะแนนเบอร์เจ็ด ได้เก้าสองห้า
โอ้
เอาละ
โอมบอกว่าเบอร์
ดีบวยไปก่อน
เบอร์แปดถอดหัวทิ้ง
เอ อ
โอมโอม
ถามไว้ไอ้ต้ามึงถอดทิ้งไปเลยบวยโอมผมบอก เออ ค่อยๆ แต่กันไป โอ้โหไอ้ชุดนี้ทำทีมยังไงวะคนแม่นๆเสือกไม่ให้เตะได้เบอร์หกนะแต่มึงไม่เอาแต้มจากกูมึงก็เตะกันไป อ่าหกนะมึงยืนแอคเลย ยืนยิ้มอย่างเดียว ไอ้เบอร์หกมึงไม่ต้องเตะเอานะมึงยืนยิ้มอย่างเดียวแล้วแลบลิ้นแต่กูให้สองร้อยจะเลิกอะอ่ะ เออสองร้อยเก้าสิบ ได้ไว้ต้าโอ้โหตายห่าละ เออข้างห่วงได้ไว้สนั้น ข้างห่วงโชะ แปดสิบ ข้างห่วงโอ้โห
อะไร
ตับเพียบบ่วง
ไม่โดนบ่วง
เฮ้ย มึงแหกตาดูด้วยเห็นบ่วงกันไหมนะเฮ้ยเฮ้ย กูว่าเลิกกันไปโอ้ยเบอร์หกบอกกันนึกในใจนะมึงดูกูนี่ เออ เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย ตั้งมา เฮ้ย ไอ้เบอร์สิบกับเบอร์แปดนี่มึงเล่นอะไรกันวะ เออ ค่อยๆเอาละตั้ง
เฮ้ย
โอ้โหเริ่มมองหน้ากันแล้วไอ้เบอร์สิบถ้ายังไม่พอใจเลยคุณผู้ชมผมบอกให้โอ้โหเอาดิ เออ เอาดิ
เอาไปแย่งเขาไปแล้วไม่ดูเลย
โอ้โห ดูครับผู้ชม เออมึงให้โดนบ่วงไม่ตา พับเพียบเยี่ยม โอ้โหช้าช้าไว้ พับเพียบช้าไว้
ตอนนี้สอง
ค่อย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 
สองเก้าศูนย์ค่ะ
โอ้โหน่าสงสารเบอร์หกนี่ จัดการ เฮ้ย ตรงนี้ถ้าเข้าจบเลยไว้ต้าไว้ เอานะโอ้ยต้าถ้ามึงเต็มหัวหลังมาได้ขกนี่มึงต้องเลิกเล่นตลอดชีวิตเลยนะกูบอกให้ แต่ ช้าไว้ช้าไว้ สวยโอ้สภาพที่กูฟันธงเลยนะ
อะไรเนี่ย
ไม่น่ารอด เก้าสองนี่ก็เต็มกลืนเลยนะ การนะหมาบวกสิบห้า สิบสองนาทีครึ่ง หมาบวงเออการต้องรัวไว้การ
อันนี้คณะ
ดาวรุ่งของวงการตะกร้อเบอร์เจ็ด
ที่สี่ค่ะศิษย์ วัดอินทารามนะคะ
หมาบวง มือ
นนเตะไปเก้าร้อยยี่สิบห้าคะแนนค่ะ
แปดจับ ไหล เรียบร้อยครับสิบห้าแต้ม แม่ไทยเบอร์สิบเข้าด้วยไปเลยนะผมบอกให้ภาพเยอะ เราเข้ายุ่งเลย เจ็ดตั้ง หมาบวงสิบห้าคะแนนครับเบอร์เจ็ด
เต็ม
เต้นคำสุดท้าย นี่นะเบอร์ชมเบอร์เจ็ดขยับจบ เรียบร้อยครับสิบห้าคะแนนโอ้โหเนียน
ลูกอะไรวะ
เนียนผู้ชมไหลเบอร์เจ็ด ไหลเอาละมันมีออยผู้ชมวันนี้สามหกห้า ข้างห่วงเยี่ยม ไหลจับจับ
โย โยไอโอมเขาบอกว่าเบอร์แปดอะถ้าหัวเต็มนะ
เอาละตั้ง
เติมน้ำมันให้กับเพชรบูรณ์
เออข้างห่วงสิบห้า
เต็มถังเลย
ตาเว้ยถ้าหัวเต็มในโอมเราเติมน้ำมันกับเพชรบูรณ์ให้ถังหนึ่งแบบนี้ เอาไว้เบอร์หกใจเย็นมึงไม่ต้องสนใจเพราะว่ามึงมาเที่ยวงานวัดมึงปล่อยเขาไปเออยืนยิ้มยืนยิ้มอย่างเดียว
ทีมที่สามสิบวราพรนะคะหรือว่าศิษย์หลวงพ่อกำไร
โอ้เพิ่งเห็นนะเนี่ยเบอร์หก แม่การมึงเอาที่ไหนมาวะของดีนี่หว่าเออ
ทำไปหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบคะแนนค่ะ
ของดีเลยล่ะ
สุวัฒน์เตะไปแล้วค่ะสุวัฒน์เตะหนึ่งพัน
ข้างห่วงสิบห้า สามเก้าห้า
หนึ่งพันกับเก้าสิบคะแนน
แต่ค่อยๆค่อยๆเอาละช้าไหม สวยครับผู้ชม
วันนี้คณะที่หนึ่งกับคณะที่สองลมแรงค่ะ
พับเพียบลงมือ ขอลูกเดียวสี่ร้อยได้แต้มครับไปแล้วผู้ชม
แรงมาก เต็ม
สี่ร้อยสิบแต้มเต็มสิบสี่ นาทีผ่านสี่ร้อยสิบ
สวัสดีคุณปิดาสิริทองค่ะ
โกงหลัง จับได้จับได้ เวลาอีกประมาณโอ้เหลือเยอะเหลือเยอะ
สุวัฒน์เตะไปคณะสอง
พับเพียบบวงสิบห้าเอาละช้าไป ข้างบวง ไม่หยุดเปิดตาโว้ย สี่ร้อยสิบห้าไม่เล่นแล้วครับหัวไม่เล่นแล้วครับพูดกันเยอะเกินข้างห่วง
แต่จะ
พูดกันเยอะพูดกันเยอะ
แต่จะเตะได้ไงพี่หนิงไม่
โอ้โหสายหัวเลยผู้ชมมึงไม่น่าสายหน้าตก สี่ร้อยสิบ โอ้โหผู้ชม โอ้โหวันนี้เจอใบเล็กหกเผาเครื่องไปแล้ว
ห่วงเล็กหรือเปล่าเตะไม่เข้า
นี่แต่ก็มีข้างบวงพอจะกู้หน้าได้สิบห้าแต้มแก้เขินไปก่อนเต็มไหม
เต็ม
โค้งข้างบวงเต็มนะตาเยี่ยม
หัวหัว
เอาละเอาละ ดูดูดู แม่งน่าจะหนาวหรือร้อนไม่รู้เตะพักเดียวแม่งฟันท่วมปากเลยไอ้เบอร์แปดกู
ใช่ค่ะอันนี้คณะสุดท้ายค่ะ พี่เพียวสวัสดีค่ะ คุณประวิทย์ทองเทศนะคะ
ตายห่าแล้ว โอ้ฟันมันเยินโทษทีโทษที เอาแต่ตั้ง ใจเย็นโมหะ
อ๋อฟุตซอลเข้าชิงนะคะ
สองลูกที่มึงเข้าถือว่าคุ้มค่า
ไม่เป็นไรค่ะ
เออ
กีฬาไทยเชียร์ได้ทุกนั่นเลยค่ะคนไทยเหมือนกันค่ะ
หมาบวง เอาแต่ตั้งไว้ สิบห้านาทีครึ่ง โค้งยี่สิบ สี่ร้อยยี่สิบห้า
ไอโอมันบอกว่า
การเล่า
ถ้าพี่หนิงไม่กวนต้าเต็มหมดแล้ว
การการไล่เก้าสองห้าก่อนกันเก้าสองห้าหนีบวยไปก่อน
ไอโอมบอก
เอาถ้วยของนายกก็ได้
พี่ฟ้องพี่หนิงได้แล้ว
แต่ถ้าที่สองนี่ถ้วยของนี่เลยนะบอกเลยอ่าพระพิพัฒน์ศึกษากรเจ้าวาดวัดบางช้างเหนือ เจ้าคณะภาคเออไอ้เจ้าคณะจังหวัดนครปฐม ถ้าที่หนึ่งเจ้าคณะภาค อ่าด็อกเตอร์พระธรรมวชิรานุวัฒน์ หลวงพ่อแย้ม ได้สิบห้าคะแนนครับเต็มได้แต้ม
เต็ม
สี่ สี่ศูนย์ เอาละใกล้นะ
สี่สี่ศูนย์
ข้างห่วงเยี่ยม สวยไก่ได้ต้าไก่นะเออ ข้างกลับไป ข้างห่วงดี ข้างกลับมา ข้างห่วงตา เยี่ยม
กีฬา
โอ้โห เลยไง ก็โถทำดีก็ทำได้แล้วเบิ้ลด้วยเบิ้ลด้วย ฟ้าโอ้โห เป็นไง โอ้โห